เรียบร้อยไหม
คอด้วยนะ
อ้าวบิดคอด้วยได้เลยฮะ
คอด้วยเบ็ดคอด้วย
นะ นั่ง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  เป็นไง ไม่เจอ ไงไหม
เป็นไงเป็นไงโล่งไหมหมดไหมสิบปี
คุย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 โล่ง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 เลย
นะ สิบปีสะใจไหม
โล่งเลย
โล่งหมดเลยนะ
ออกปลายนิ้วปลายเท้าหมดเลย
เหรอ
อ่ะ
โอ้หายไปเลยอุตส่าห์เก็บมาตั้งสิบปีนะ อ่า
อ่าต่อไปครับ
ที่เป็นมากี่ปี
เกือบจะเกือบจะสิบอ่ะ
สิบปีเป็นอะไรครับ
ฝังเข็มมาฝังเข็มแล้วก็มันก็กลับมาอีก
หลักจมแล้วตอบแล้วเป็นไง
มันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
กี่นาทีตะกี้
เมื่อกี้ไม่ถึงนาทีนะ
เหรอ โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูคนนี้มาดูคนนี้มานี่เป็นมากี่ปี
ผมว่าอ่ายี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีเอาลองดูลองดูลองดูครับลองดู
แต่คนนี้เขาเป็นตรงนี้ด้วยนะหนักเลยกลางคืนต้องนอนนั่งหลับ
เหรอ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้จัดให้
เอาตรงนี้ก่อนนะ
อ่าเกือบยี่สิบปีนะครับพี่น้องครับ
จะลั่นไปหลังนี่เลยครับ
อ่าดูครับ อ่าอันนี้ปั้งเดียวหายครับนะ หายไปแล้วหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูแล้วครับโอ้โหดูคอครับดูคอครับดูคอเนี่ยกล้ามเนื้อฮะมันตึงไม่เท่ากันนะครับดูครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวลองดูครับ ยี่สิบปีครับ
หายมือ
หลังตรงคอตรง โอ้
ยก
ไฟดูด
ยก
โห ยกแขนเนี่ยยกแขนเนี่ย เป็นไง
ไปไหมไอ้ยี่มีงานงานอยู่ไหม นิดเดียวนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะ
รู้เมื่อกี้เมื่อกี้เอาไฟช็อตผมว่า
ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถึงแปดสิบไหม อ่ะหลังเลยมา
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เห็นนะ
เดี๋ยวอีกนิดเดียวนิดเดียวตอกตัดตอกตัด เนี่ยตอกตัดเส้น
อ้าว
อ่าคุกเข่านอนคว่ำเลย เดี๋ยวตอกหลังนิดเดียว
ขยับดูหน่อย ไง หมดยัง อีกสิบเปอร์เซ็นต์นอนตั้มเลย
นอนปั้มนอนปั้ม
นอนตั้ม ความนอนความสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับนี่เป็นบรรยากาศการตอกเส้นที่ แม่โจ้นะครับบ้าน คุณตา